เออชิดๆหน่อย
เออ ยืนซ้อนไหล่
เราก็เป็นคนศรีธนญชัยเหมือนกันนะพี่ฟิล์ม
ทำไมหรอมันเป็น
ยืนประชิดเชียว
พร้อมนะ อ่ะ4 3 2อ่ะทุกคนเป็นไงบ้างคะทุกสิ่งมันกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว
ครับ
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นมากๆครับ กับงานดีๆ ครั้งนี้เนอะจะทำให้เราได้อยู่ใกล้กับแฟนคลับมากขึ้นและแฟนๆมากขึ้นครับ
ไม่แล้วเป็นคอนเสิร์ต
ครั้งแรก
5คนครั้งแรกของพวกเราด้วยครับ คือแต่ละคนก็เคยจัดกันแหละ meeting แต่ละคนไปแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นการรวมตัว 5 คนครั้งแรกของพวกเราด้วย
แต่ผม fan meet ครั้งแรกเลยนะ
จริงเหรอ
ผมว่าครั้งแรกผมครั้งแรกเหมือนกันครั้งแรกเหมือนกัน
ครั้งแรกเหมือนกัน เคยเลย
ก็เลยเปลี่ยนลุคเลยไหมครับ
บังเอิญครับผม โชคดีครับผมที่ได้เปลี่ยนลุคมางานนี้พอดี
นี่เป็นคนนำนะครับแต่ตอนแรกพวกเรา 4 คนเนี่ยกะว่า
ผมเล็งเหมือนกัน
จะทำตามเลย
ใช่
คอนเสิร์ตนี้จริงๆ
ต้องเป็นห้าสี ขบวนการ
แดงเขียวน้ำเงินอะไรเนี่ย
อ่ะสิ่งที่จะเตรียมมาให้แฟนๆได้เจอเนี่ย
มีเยอะอยู่แล้วครับ
จริง ๆ มันก็เป็นธีมของพวกเรานะครับ จริงๆ เหมือนแบบพวกเราไม่มีสคริปต์อะเนอะแล้วก็ไม่มีบทไม่มีอะไรก็
ก็ไม่มีโชว์เลย
แน่ใจ
โทษโทษ
โชว์พวกเราก็อาจจะเป็นแบบสดๆ แต่มีความเซอร์ไพรส์มีความตื่นเต้นแน่นอน มีความ
ใช่ครับ
ไม่ธรรมดาแน่นอนครับ
แล้วก็มีเกม
ของรายการเนี่ยมันคือให้คนดูเห็นพวกเราในมุมอื่นที่ไม่ใช่นักแสดงด้วยเป็นมุมใกล้ชิดเราและงานเนี้ยมันก็จะยิ่งทำให้คนดูรู้สึกใกล้ชิดกับเรามากขึ้น
ใช่ครับ
ได้เห็นกันเป็นแล้วก็ได้เล่นกิจกรรมอะไรต่างๆทำให้รู้สึกว่าเราและแฟนๆ connect กัน
มีความใกล้ชิดเนอะมีความใกล้ชิด
ฮะ
อยากเห็นอะไรอยากเห็น
อยากเห็นอะไรต้องถามว่าอยากเห็นอะไรครับ
อ่ะมีอะไรมาโชว์แฟนๆบ้างดีกว่า
เสน่ห์มั้งครับโชว์เสน่ห์ของพวกเราโชว์ความอยู่ด้วยกันโชว์การร้องเพลงของพวกเรา
โชว์ตัวตน
โชว์ตัวตนของพวกเราครับ
ขอบคุณตีมากที่เข้าสคริปต์
อย่าขายเยอะ
ขอบคุณตีมากที่เข้าสคริปต์ครับผม
โชว์กล้ามไหม
ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันครับ
แต่แสดงว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนใช่ไหมครับให้กับแฟน
มีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ
เซอร์ไพรส์แน่นอน
เซอร์ไพรส์อะไรวะ
เอาเซอร์ไพรส์กันเองก็เหรอเนี่ย
เซอร์ไพรส์ตรงเซอร์ไพรส์ตรงที่คุณไม่รู้เนี่ยนะฮะ
มีสคริปต์
ผมมาโดนเซอร์ไพรส์
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสคริปต์อะไร
เออ
ไม่มีสคริปต์กับบ้านนี่มัน
ไม่ มี lucky draw ด้วย
lucky draw ใช่ครับ
พวกเราเอาของส่วนตัวมาแต่ว่าเดี๋ยวรอติดตามว่าจะแบบใครจะได้ไปใช่
ของส่วนตัว
ใช่ครับ
ใช่ครับ
คือทุกคนที่มาในวันนี้เนี่ยก็จะได้ของพิเศษจากพวกเรา
ใช่ครับ
คือเป็นแบบว่าเราโอ้โหเป็น exclusive มาก
แต่ละคนนี่ใครเน้นร้องใครเน้นเต้นหรือใคร
ใครสายไหน
ด้านไหน
อ่ะมา
ผมว่าทุกคนน่าจะพอๆกันหมดฮะแล้วคือเรา standard เดียวกันเพราะเราฝึกมาด้วยกันครับ
อ๋อ
แต่ตงตงเขาเป็นนักร้องนะ
นี่เขาเป็นนักร้องนำครับ
เขาเป็น leader ด้านร้องเพลงด้านการร้อง
ๆเดี๋ยวขอ entertain ครับวันนี้ขอเป็น entertain
เออ
แต่เดี๋ยวมีโชว์พิเศษอีกไม่ใช่แค่ผมนะ ผมบอกเลยว่าโอ้โหมีแบบว่ากิมมิคของแต่ละคน เป็นมุมที่ไม่มีใครเคยเห็น
ไม่ฟิล์มบอกขับบอกขับถือว่าหรอ
ครับ
อ้าว
ครับ
ชอบกูใหญ่อ่ะ
เรา
ถ้าปูใหญ่อะแล้วพอออกมาไม่ใหญ่ก็เนี่ย
ไม่จริง ๆ นี่คือต้องบอกว่าเราจะจัดที่ Impact นะครับ แต่ว่า Impact ไม่ว่างครับ
เต็มครับ
แล้วเราก็เลยลองไปดิวราชมังเอาติดแมนยู
ผมก็เลยมาจบที่ลีโด
ขอบคุณนะครับ
กูกลับแล้วครับ
ไปไหน
เดี๋ยวก่อน
ไปใหญ่ก่อน
เขาโชว์ใหญ่เกินอ่ะ
โอ้โหใหญ่ใหญ่เกินนะ
ใหญ่เกินไป
ครับ
วันนี้ 5 คนใครหล่อสุดคะ
ผมว่าน่าจะ
หล่อคนละแบบ
เท่าๆกันดีกว่านะครับ
หล่อแบบไหนบ้าง
หล่อ
ฮะ
หล่อแบบไหนอ้าวเน๋งหล่อแบบไหนคะลูก
ก็
หล่อแบบหมา
แบบเราตามธาตุไงบริสุทธิ์ครับผมบริสุทธิ์
ให้เราบริสุทธิ์ตรีหล่อแบบไหน
ถ้าตามธาตุก็คงเป็นหนักแน่นครับ
ดูฟิล์มล่ะคะ
ฮะ
ตอบดิ
แบบใจดีครับเราแบบใจดี
ตรง
ผมก็เดิน
หล่อน้ำเดิน อันนี้เขาเรียกว่าหล่อน้ำเดินหล่อน้ำเดิน
โอ้
ได้สิครับหล่อน้ำเดิน
เป็นทางแบบช่างประปาไง
เดินน้ำแทนหล่อเดินน้
ก็เป็นร้อนแรงแล้วกันครับผม
ตอนนี้เขากำลังร้อนแรงเลย
มากครับน้องผมคนนี้ตอนนี้
บอก
จากการสัมภาษณ์คือ
ไม่รู้
ไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้อะไรเลย
ตรงนี้
พี่ตรีจะโชว์ครับวันนี้อุ้ยเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์อีกแล้วอ่ะ
ยิ้มทำไม
เราพูดทำไม
เนี่ยแล้วก็เล่นละครอีกมา
อันนี้เป็นการร่วมงานคอนเสิร์ตเนาะอนาคตจะมีการร่วมงานละครเดียวกันแบบ5หนุ่ม
ซิทคอมวันนี้เราพูดย้ำอีกทีแล้ว
ซิทคอม
ก็ต้อง
ติดตาม
อยากให้ทุกคนติดตามนะครับผมว่า
ถ้าทุกคนอยากให้มีมันจะมีครับ
ให้ทุกคนอย่างนี้ให้ปลดแท็กไปที่ช่องวัน31นะฮะ
แท็กเข้าไปเยอะ
หรือว่าแท็กชื่อผู้บริหารบางคนได้ฮะ
ใช่ครับแท็กเข้าไปเลยครับว่าอยากให้มีใครก็ได้ครับ
ครับใครก็ได้ครับ
อักษรย่อตัวบีไบนอ
ครับตัวไบนอแท็กไปที่ไบนอถุย
แต่ก็มีแต่ก็อยากให้ทุกคนแบบว่าคอยติดตามพวกเราด้วยไม่ใช่แค่ละครคืออยากให้
มันจะไม่คือมันจะไม่ได้จบแค่โปรเจกต์นี้ มันยังมีโปรเจกต์ที่เราทั้ง5คนได้อยู่ด้วยกันอีก
ใช่
คือเราพร้อมนะครับ สามารถจ้างพวกเราได้นะครับ เราไปได้ทุกที่เลยนะครับ5คนเราขายกันยกแพ็คครับ
ใช่ครับ
แสดงว่าหลังจากจบคอน fan meet นี่จะมีโปรเจกต์ร่วมกันอีกแน่นอน
มีอีกครับมีอีกแน่นอนครับ แต่ยังบอกไม่ได้ว่าเป็นอะไร
ครับผม
เมื่อไหร่ด้วย
ใช่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่มีแน่ครับผม
อ่ะสุดท้ายบอกแฟนๆหน่อยว่าวันนี้พวกขอบคุณแฟนๆหน่อยที่พวกเขามาตั้งใจมา support สนับสนุนพวกคุณทั้ง 5 คน แต่ละคนเลยนะ เริ่มที่ไบนอล
โอเคครับผมก็ขอบคุณจริงๆ เพราะว่าเราเห็นแล้วว่าที่นั่งมันไม่ได้เยอะมากเนาะแล้วทุกคนก็ต้องแหกขี้ตาตื่นมาแย่งกันกดนึกออกจริงๆมันแบบมันต้องแย่งชิงกันจริงๆนะเพราะว่าที่นั่งมันต่อศิลปินมันน้อยมากก็ขอบคุณทุกคนครับที่ตั้งใจมาใครที่ไม่ได้มาก็ไม่ต้องเสียใจรอดูภาพบรรยากาศได้ก็ไว้ถ้าแบบกระแสตอบรับมันดีแบบเนี้ยยังไงรอบหน้าก็มีอีกและที่นั่งก็จะเพิ่มขึ้นอีกครับงั้นก็ฝากติดตามพวกเรา5คนด้วยครับ
ก็ขอบคุณด้วยครับ คือเหมือนที่ไบร์ทบอกเนาะแล้วก็คือบางคนไม่ใช่แค่โหตื่นเช้ามาบางคนนี่คือมาจากต่างจังหวัด นั่งเครื่องบินมานั่งรถทัวร์มาขับรถมาบ้างเหอะก็เลยรู้สึกว่าอุ้ยเขาแบบว่าทำเพื่อเราขนาดนี้ เราอยากที่จะมอบคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยเราจะทำอย่างเต็มที่แล้วก็จะมอบความสุขให้กับคนดูที่มาในวันนี้ แล้วก็ให้ได้อะไรกลับไปได้มากที่สุดเนาะก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยหวังว่าเฮ้ยจะได้มาเจออีกใครที่ไม่ได้มาเนาะก็ไม่ต้องเสียใจ เดี๋ยวรอบหน้าเรามีอีกแน่นอน
หมดแล้วไม่ต้องพูดแล้ว
หมดแล้ว
พูดได้หมดแล้ว ก็ขอบคุณแฟนๆของทุกบ้านเลยแล้วกันครับว่า คอยสนับสนุนเรามาโดยตลอด แล้วก็สนับสนุนงานครั้งนี้ ถ้าขาดแฟนๆบ้านใดบ้านหนึ่งไปงานครั้งนี้ก็อาจจะไม่เกิดขึ้น ก็ขอบคุณจริง ๆ ครับ ขอบคุณทุกแรงสนับสนุนที่สนับสนุนพวกเราทั้ง 5 คนมาโดยตลอดครับ
ครับก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณช่องวันนะครับ ขอบคุณพี่ๆผู้ใหญ่ทีมงานที่ให้พวกเราได้มาอยู่แล้วก็มามอบความสุขให้กับแฟนๆนะครับเราต้องขอบคุณแฟนๆจริง ๆ ที่ชอบพวกเราติดตามพวกเรา แล้วก็หวังว่าเราจะเจอกันอีกนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้มาอย่างน้องบอกไปว่าต้องตื่นแต่เช้า หรือว่าคนมาจากจังหวัดก็ ไม่เป็นไรนะครับ หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกครั้งหน้าก็ขอบคุณจริง ๆที่ support พวกเราครับ
สุดท้ายสวยๆเน๋ง
ไม่เหลืออะไรให้ผมพูด
จริงๆมันหมดไปตั้งแต่คนที่สองแล้วนะ
ครับก็ เหมือนทุกคนแหละก็คืออยากขอบคุณแฟนๆทั้ง 5 บ้านเลยก็แบบว่าที่แบบ สนับสนุนพวกเราแล้วก็ติดตามรายการของพวกเราหรือติดตามละครของพวกเรามาตลอดอะไรเงี้ยครับก็ต้องขอบคุณเลยถ้าไม่มีทุกๆ คนก็คงไม่มีพวกเรา 5 คนในวันนี้ครับก็ ยังไงก็ใครที่ไม่ได้มาอย่างเดิมแหละ ก็คือใครที่ไม่ได้มาก็ งวดหน้ามีแน่นอนครับ
งวดหน้านี่ไม่ใช่ลอตเตอรี่
พูดเหมือนหวยเลย
ครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณแรงสนับสนุนจากทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ต้องร้องไห้
อะไรนะ
ต้องร้องไห้เพื่อจะได้มีต่อ
พวกหนูอะเข้าไปข้างในแล้วเซลฟี่กับพวกพี่ๆเขาหน่อย
มา
ต้องร้องผมต้องร้องไห้
ไม่พี่เขาจะ insert
insert ก่อน
ต้องร้องไห้ด้วยความเห็นใจอยากให้มีงานก่อนนะคะ
ใครนะคะ
น้องศิลปินคนนั้น
อ๋อเดี๋ยวพี่ให้อีกคนจะแถมเดี๋ยวพี่แถม
ต่อไปนะคะ
เดี๋ยวเป็นโปรเจกต์ ELEPHANT ต่อนะคะ
เดี๋ยวหมองโปรเจกต์ต่อไปมาลงฉันอีก
ดูดิดูทางนู้นเขาถกขาเห็นไหมล่ะไบร์ท
มีเพลงขาหมู มีเพลงขาหมูด้วยเหรอคะ
อย่าต่อยนะ
เพลงความหมูแต่คือเลิก
เพลงขวาน